รถด่วนพิเศษขบวน 13 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ 20.05 นาฬิกา ปลายทางสถานีรถไฟเชียงใหม่ 8.40 นาฬิกา กำลังแล่นออกจากอุโมงค์ขุนตาน เพื่อจะไปสถานีรถไฟขุนตาน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน